ดีพี่น้องคุณอาตีโอ้ยทานยัง
หมักปาง เอามาจากสวนคุณโจก
ทานนางอัน ขวดปลาหล่อนไหม
เป็นน้องโน่ได้พี่รันเป็นคนน้องโน่ได้
เอาละ
เออได้น้อง
ป้าแดงก็
หมอมาภาษาแก้วน่ะ
แยกเนื้อให้พี่โยน
คนละคนเด้พี่ยุ่นบ่แม่น
โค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 
เมียหมอได้มานั่นน่ะ ใช่อยู่
ยาปลาพี่น้อง
มาถ้าไป
ตัดแล้ว
ตัดตัว
ซุ่มนั่นเด็ก
เรียนอยู่บ่ขาวน้ำกัน โมโหนบ่เออบ่โหกัน
โอ้โหมันอยู่คนละห้อง
อันนี้น้องสาว
เจิบ
ไปเติมไฮตี้ละค่ะ เติม บริการตี้ละค่ะ
<laughs>
โอ้ยขยับไปหน่อย
เสิร์ฟไปกันนอ
เอาหน้ามันอีกเธอยังแซ่บ
เสิร์ฟนอ
ข้าวปุ้นสิหวานได้บัดนี้
แนนที่หวานเนาะเพื่อนเนาะ
ปฏิวานเนี่ยไปกินน้ำกันน้ำพยาหาดไปใส่ล่ะ
เอาได้หน่อย เด็กๆไม่เอาขนมเหรอลูก
เอาขนมเด็กๆเอาขนมไปไหมคะถุงหนึ่งเอาไปเลยค่ะลูกอ่ะ
ก็นั่งหาละลูก
ก็ไม่เอาเพราะว่าสนใจได้หน่อยไหม
เขาก็สนใจขนม
เออ ได้บอกมาก็ยัง
ถูก
สวัสดีพี่น้องคุณอาตีโอ้ยทานยัง
หมักปาง เอามาจากสวนคุณโจก
ทานนางอัน ขวดปลาหล่อนไหม จะมาทำเมนูอะไรครับพี่อาตีวันนี้น่ะ
ดัง
หืม
ขนมจีน น้ำยาป่าเนาะ ใช้ปลานิลเนี่ยกินไม่ตัวกิโลคุณอาตี
โลกว่า
โลกว่าเลยพี่น้อง
มาหนูเรียนให้ก็ได้พี่ยุ่น
อัน
ฉันยังใส่สิ่ง เดี๋ยว
ที่เตาพี่น้อง
พี่น้ำมันขั้นขาปลาบ่ปิ่นด้วยนี่นะ
ไข่มันตายแล้วบ่แม่นบ่
บ่
โอ้ย
แม่ขั้วยังติดขาป่าว่าเป็นเกลือแล้ว เกลือป้าเบิร์ด
ใช้เป็นลูกชิ้นปลาละบีเนาะนาตีเนาะ
จ้ะต้องปะเอาซอยเป็นยาวๆเอา
บ่พริกสบมาพริกแน่
แล้วก็ตีนไก่นะพี่ยูนกำลัง
ทำหน่อยใส่ลายแล้วสิเพจ
ทาเล็บให้อยู่นะ
ก็เกี่ยวอยากกิน
ฉันเฮ็ดเผื่อได้สั่น
<laughs> พี่ยูรินะฮะ
หญิงฉันเฮ็ดเผื่อได้สั่นเขาบอก
กำลังทาเล็บให้ ให้หลด ยูริกำลังทาเล็บให้ตีนไก่อยู่นะฮะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังขอฉันไม่จริงเหรอ
มันเน่าหรอบอก
ต้มปลานิลใส่น้ำปลาร้านะฮะ รอให้มันเปื่อยก่อนนะเพื่อนเนาะ
มันเน่าไม่มันอันนั้น มันถือความผ่อนมาแฟนอ่ะไม่แน่
ลูกชิ้นนี่ คุณอาตี้ก็จะไม่ ทำเป็นก้อนโคโลเกเล่นะมาหั่นอีกกว่านะตี้ หั่นอีกนะฮะมาผ่าครึ่งอีกนะฮะ อันนี้ขาดบ่ได้ เลือดไก่ให้เลือดหมู
น่าจะเป็นแผล
เลือดหมูแล้วพี่น้องนะ
เกิดมา
เลือดไก่เลือดไก่ น้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่ากับปินตีวิยูรินะ จะเสียว ตัวตีนไก่ไปต้มเนาะ นะฮะ นี่พระเอกของงานนะฮะ เป็นบอลตีขาดบ่ได้ได้เนี่ยพี่น้อง หอมหัวแดงเนี่ย พริก พวกผักเครื่องเคียงก็ เราจะใช้เป็น
กำไรมากเลยกินเนาะ
ผัก
ถุงละ23 บาท
กะหล่ำกับ เขาเรียกผักอะไรนะที่เนี่ย
ไอ้โหระพา
โหระพาโหระพาเพื่อนนะ นี่กระชายนะขาดไม่ได้นะพระเอกของงานนางเอกของงานนะฮะ ถ้าจะทำน้ำยาป่านะฮะ แล้วก็ปลานิลตัว2 กิโลและน้ำยาปลาร้านะรอน้ำมันเดือดก่อนนะ เราถึงจะเอาปลานิลลงนะฮะ วันนี้ใช้เป็นปลานิลนะเพื่อนๆ นี่ครับ
โคตรบุกบุกเลย
พุดบุกบก
บ้าป่าไหมตาใจเนาะ
สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการป้าแดง สวัสดีครับ นี่นะฮะ
ปกติให้ก่อนเราย้ายกินได้เนาะ
โคตรสะใจค่ะเลย
หอมน้ำปลาปลาแดกเนาะ หอมน้ำปลาแดกนี่พี่น้อง
มันขาดแบบนี้คือน้ำปลาแดก
ปลา
ปลานิล
เนี่ยสัญญาปลาเนี่ยค่ะ
นิลใช่ไหม
ปลานิลต้มใส่ปลาร้า เอาเราก็มาเคียงนะ
มันหอม เครื่องเคียงเราค่ะ
เรามาเคียงนะ เราก็มาเคียง
มาดูเครื่องเคียงของเราสิคะ
เครื่องเคียงนะ
เพื่อนไม่ช่วยนะเพื่อนจะช่วยเคลียร์
ค่ะจ้า
สามแม่ครัวนะฮะสามแม่ครัว
สวยงามอุ้ยเชฟบิลลี่เบิ่งเนี่ยหุ่นมือแล้วนั่นนะ
สวยเหมือนหน้าตา
<laughs>
อย่าสวยห้ามถ่ายหน้าเธอนะ
โบยถือหามไทยไหนแล้วพี่น้อง
สวยเหมือนหน้าตา
คักเนาะ ไผ่เรสตรองไผ่เรสตรองนะ
เก้าอี้ไม่พอมีนะเมื่อวานซื้อมา6 ตัวสำรองที่นั่ง
แขกมาหลาย
แขกหลายหลายที่ ดูเครื่องเคียงเราสิก็ลูกชิ้นนะ นี่ลูกชิ้นแล้วก็เลือดไก่ ตีนไก่กำลังต้ม
เลือดได้พอ
ค่ะแล้วเอาของคนทำต่อ
เอาอีกบ่ <laughs> โหดหลายนะฮะ
ไม่เอาของคนทำต่อ
เดี๋ยวไปพ่อปาดฉีกสดๆเลย
พิตาย่านแท้
ก็โขกทุกอย่างแหละที่เป็น ไอ อะไรนะเครื่องเคียงเนาะนาตีเนาะ
แยกสีหนุ่มนั่นสิลงมาก
โขก หอมโขกกระชาย โขกปลาจังหน่อยนี่ โขกพริก ตัวตีนไก่นี่เราจะแยกต่างหากนะตีนไก่นะฮะ ตีนไก่รอน้ำเดือดก่อนนะครับเพื่อนนะ นะ ขนมจีนน้ำยาตีนป่านะครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ
เป็นน้องโน่ได้พี่รันเป็นคนน้องโน่เด้
เอาละ
เออได้น้องประท้องไปอีกเด้
ในรัฐพันทาง
อืม
กับอุทัย
ใช่เป็นผออย่างนั้นแต่เพื่อนนี่แหละทาง
อืม บ่
เออ น้องสาวไอ้อุทัยน่ะเป็นเมียพ่อละอีเด้
คุณแม่นาตี้ก็จะโชว์ สเต็ปการหั่นแบบฝอยบาง
ก็เป็นคู่คือกันว่าแม่นบ่
เนี่ย
แม่น
เครื่องเคียง ไม่เอาเล็บนะ
ใช่ก็ใส่เหมือนกัน
แต่ตอนไปหน้าคุณนายคุ้มปีนั่นน่ะหมอมาภาษาแก้วน่ะ
ทางผู้ช่วยเชฟ ป้าแดงก็ แยกเนื้อให้พี่ยูน
คนละคนเด้พี่ยุ่นบ่แม่น
โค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 
เมียหมอได้มานำน่ะ ไทยน่ะ
ยาปลาพี่น้อง
มาถ้าไปเห็นอยู่ในเฟซเอ้ามันคือคนละคนว่ะ
ไม่ต้องเห็ดปล่อยขักหรอกเนาะ นี่มันไงมูผิดกันกับว่าโลก
ว่าตามหมู่เธอว่าเนาะ
อันนี้ต้มตีนไก่นะฮะต้มตีนไก่พี่ยุนก็โขกเนื้อปลานะฮะ น้ำยาป่าในขาดไม่ได้คือหอมต้นเนาะ
น้ำก็น้ำมีตังค์เลย
เปื่อยเลยมั้ย เปื่อยหักปันยัง
ปาดทำไมฟูเนาะ
บ้านฟูคักเนี่ย ต้นซ่อน ป้าแดงก็มือฉับ
เนื้อนุ่ม
มะขุงไปอีกหนึ่งเมนู ต่อไปก็เลยโอ้เอาน้ำมันนี่มันเลยใช่ไหม เอาน้ำตีนตรีนเอาน้ำต้มปลาร้าเนาะ
น้ำต้มปลาร้านี่ไงเธอมันจะได้นัว
เอาหน้ามันนี่ทั้งคนเบิด
ขอไปไม่แนะนำตรีนใกล้
บ่นานนะ
เอาตรงนี้คือบ้านหาเขาก็อยู่
เขาสิขัว ตัวเนื้อซะก่อนบ่ นะฮะ
เออต่อยต่อยพระเนี่ยมาฝรั่งใส่ต่อย
ว่าตรงนี้หาเขาก็อยู่ ไปคลิป
เตาถ่าน
เอาสมาใจหน่อยเดี๋ยวอันมะกรูด
ยังไม่ได้ใส่
โอ้ ใส่
ก็ต้องคั่วเครื่องสักก่อนเถอะ
ลงไปใบเดียวก่อน คุมไฟมันได้ก่อนนะ
ก็ตาม
อุ้ยแดงเจียงคืนคือเก่าแล้วนะตีเอ้ยเพียงเดียวมันมาเมียน
นั้นสวยแต่
ตัวมันแดงลายได้ไหม
กะทิซื้อเนาะ เดือดตีนไก่ลงกับจบเนาะ พักลงไป
เอาให้เปื่อยๆบอก
โอ้โหดูสิเพื่อนๆโอ้ยพี่น้อง
ใกล้ๆสุกแล้ว
ปลานิลหนึ่งตัว หม้อเบลเลอร์บัลล่าเลยนะ
ว่าเบอร์อะไร
เบอร์ 28
เบอร์อะไรนี่ เบอร์28 นะ
ต้องมาทีแรกว่าจะอยู่แบบนั้นสวย มันเป็นหน้าหน่อย
น้ำยาน้ำกะทิ เอ้ยน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า
ต้องเติมขึ้น
ป่าเขาลำเนาไป กับเชฟนัก
ยุดกับของเอิญมา
ก้อยได้หน่อยลากเราไปนั่งกินทางในบอก
เด็กๆนะกิน
เออกินข้างในเด้อ
หน้าบ้านก็ได้เด็กๆนะ
ให้หนูช่วยไหมไม่ช่วยเพราะว่าไม่
มันว่าเผ็ดบ่
จะได้
อ๋อจะไม่ทำเผ็ดนะ
บ่
เหลือดีกว่าไม่พอ
ยันเผ็ดสันดอก
ไปดอกอันเชฟเท่านั้นรายการยี่ดอกมือน่ะตำ
เชฟโรเลตของแท้นั่น
เชฟโรเล็ก
ของแท้
ฉี่ก็เลย
นี่ตำ น้ำอ้อย
เชฟมีต้นบ่นี่กระดิ่งปิงมีต้นบ่
เอาไปละลุงไปใส่ละลุงน่ะ
นาเตี๋ยวมา
อันนี้ค่ะเลิศค่ะ
อยู่ก่อนเนี่ย เอาของลูกสาวเธอ
ลูกสาวตีนไก่ไหมคะ
เอา
ตีนหนึ่งนะคะให้สองตีนไม่ได้ค่ะมันจะเดินไม่ได้
เอาอีตานอีตาน
การที่บอก
เอาแม่เอาแม่
เอาไปล่ะ
มันแรงใส่เป็ดน่ะที่ซื้อ
แม่
ตีนไก่ไหมคะ
แบบเนาะ
นี่ไงคะตีนไก่นี่ไงคนละตีนค่ะเดินง่าย
ต้องเป็นครูมันบอ
ลูกสาวช้อนอยู่ไหนคะ
แล้วมาม่าเอา
มันใส่น้ำหน่อยบ่เท่านั้นน่ะน้ำยาข้าวปุ้นนะ
เอาไปเสิร์ฟ
ไปเติมไฮตี้ละค่ะ ไปเติมที่ละค่ะบริการที่ละค่ะ
<laughs>
น้ำหัว
เสิร์ฟไปกันนอ
เอาน้ำมันอีกเธอยังแซ่บ
เสิร์ฟนอ
ข้าวปุ้นสิหวานได้บัดนี้
แนนที่หวานเนาะเพื่อนเนาะ
ข้าวปุ้นกับสีหวานได้บาท
อุ้ยขากหลาย
น้องเราก็เสิร์ฟ
มากินบาทนี่
ทางน้องมันบ่เสิร์ฟ
ตะมงกับแซ่บแล้ว
น้องมาเสิร์ฟ
เอาซ่อมมา
อืม
เสิร์ฟอยู่
เสิร์ฟผู้ชาย
เอาจะมาจังสั้นจังไฟสักอย่างส้มผักเสี้ยนบอกโอ้ยเลิศ
เสิร์ฟผู้ชาย ส้มบักเตี้ยน
ไปเสียนไม่ปล่อยขั้น
เอาอันนี้ออกไปยังหญิงมา
ไม่ได้นั่น
จากอันนี้
แกอยู่พี่ได้
เอา
ห่อเด้
หญิง
สิ ไปกินน้ำกันน้ำไปหาดไปใส่ล่ะ
เอาได้หน่อย เด็กๆไม่เอาขนมเหรอลูก
เอาขนมเด็กๆเอาขนมไปไหมคะถุงหนึ่งเอาไปเลยค่ะลูกอ่ะ
เออนั่งหาละลูก
ก็ไม่เอาก็ว่าสนใจได้หน่อยไหม
เขาไม่สนใจขนม
กินข้าวปุ้นดีกว่าจะได้ซ้ำไงล่ะ
น้ำลายแตก
อืมอืม
โอ้ยเครื่องแน่นเนาะ
เครื่องแน่นค่ะ
อืม
เครื่องแน่นมาก
มัง
อืม ข่อยทนบ่ไหวแล้ว
เออฉันก็
ข่อยหิว
กินได้แล้วเด้อค่ะก็กินแล้วล้างมาแล้วบัดเนี่ย
ข่อยหิว
จ้ะรอบนึงก็ได้
ล้างว่าต้องล้าง
มาเลยบักนาว
อืม
ต้องน้ำมาเพื่อนเอามากินกันข้าวปุ้นบาทนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บักนาวบ่มีบักนาวบ้านแก
บ่มีสักบอก
ว่าท่านเด็ก
มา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 
มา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 
มากินข้าวปุ้นเท่าไหร่เท่ากันแล้ว
คุณน่ะ
ลงอีกคุ้มกว่า
จะเป็นเสียงดี
เสียงดีเนาะ
ปิงเอียเขา
เสียงดีค่ะ
เสียงดีเสียงดัง
เรียกอะไร
ลิง
เนาะ
เราพ่อมันแม่นแม่พ่อท่านไหนมา
ลิง
มาเฟื่องมาเฟื่อง
ดอกมันแม่นหมอดสาวหมอด
เอาจักสองติวก่อนพี่น้อง
โตหลา
โอ้
ญาติเราพ่อมัน
เรียนใส่มัน
บัวขาว
โอ้
พี่
ข้าวปุ้นมาอยู่ข้างล่างเลยลูกอยู่นี่
มามาเฮ้ยมา
อยู่ปุ่นอยู่ปุ่น
อ่ะ มาเพื่อนมานั่งมานั่งมานั่ง
เอามา
มากินข้าวปุ้นเขาเค็ดแล้วเนี่ยแม่
ฝีมือผู้สาวเลย
อืมข้างนอก
เรียกคือเก่า
แม่
แต่
ล่ะ
คือเก้าล่ะเว้ยจะเป็นหูใจกันแล้วสู่
คือเก่าเนาะ ลูกเตปลาเด็ก อันนี้เอาไปเลิกกินเขา
ทีนี้ อัน ตรงหูจักสังคมอยู่บ่
ฮะ
จักตัวเนาะ
หูจักสังคมอยู่บ่ว่าแม่นเรียนนำกันอยู่บ่
โอเค
สังคม
สังคมมันนะพึก
สังคมมัน
หมูตุนนั่นเด้
เรียนอยู่บ่ขาวนำกัน บ่โหนบ่เออบ่โหกัน
โอ้โหเพิ่นอยู่คนละห้อง
อันนี้น้องสาว
สวัสดีจ้า
เออ
นี่แหละเนี่ยสังคม
ว่ามันหูจักสังคมก็สิบอกว่านี่แหละเมียสังคม
ป้าป้า
มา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 
จะคือกันสู
ไหนบ่ฮู้
ว้ายบานมันเข้าไป
เพื่อนบอกคุณหลังที่บ้านมันมี
อ่ะไปอยู่
ฮะ
รอดนี่เขามี เขาก็มี
ตุนพุ่นที่ทางออกไปท่งพุ่น
เขาก็มีเลย เดี๋ยว
มันบอกใครมาบ้านดอกหัวมันไปเวิร์ดเลย
<laughs> ผู้ใด
หัวมันไปเวิร์ด
ไปตักเอาเด้อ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 ไปตักเอา
เอาว่าเขาลูกว่า
เออ
มัน
ได้เชิญติดตามครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ